งั้น step ต่อไปคิดว่าตอนนี้ก็จะเท่าที่คุยกับทางหน้างานเขานาทีวิศวกรเนี่ยเขาจะเริ่มไปทำเสริมความแข็งแรงใต้สถานี โดยถามว่าจะทำไงก็ใช้วิธีใช้ shotcrete ก็คือว่าใช้คอนกรีตที่เป็นสเปรย์ ฉีดลงไปบริเวณใต้สถานี เพื่อให้ไอสภาพดินมันมีความมั่นคงมากขึ้น ก่อนที่จะค่อยๆ ดันทรายเข้าไปเพื่อเพิ่มไอเขาเรียกเป็น backfill อ่ะนะแล้วภาพรวมก็จะมีการเอา backfill หรือว่าวัสดุถมมาถมเหนือคอนกรีตใช่ไหมก็เข้าใจว่าเป็นทรายบวกซีเมนต์ใช่ไหมที่
ครับ
อาจจะทรายบวกซีเมนต์เพื่อให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น
ทรายผสมซีเมนต์ครับ
แล้วก็จะมีหินคลุกตามมา แล้วสุดท้ายก็เป็นพื้นผิวถนนนะกำหนดการก็ยังยืนยันว่าประมาณวันที่ 8 ตุลาถูกไหม ที่จะคืนผิวถนนให้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องคุยอีกทีหนึ่งคือว่าแล้วพวกท่อประปาที่มันขาดไปท่อใหญ่เมตร20แล้วพวกท่อระบายน้ำสายสื่อสารต่างๆเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อก่อนหรือไม่ ถ้าเกิดไม่เชื่อมเดี๋ยวต้องมาเปิดอีกทีเสียเวลาไงก็อาจต้องคุยว่าจะต่อให้เรียบร้อยไปเลยก่อนไหมแล้วก็ปิดถนนทีเดียว
นี่คือข่าวดีที่คนกรุงเทพรอคอยนะครับ หลังเกิดเหตุการณ์ถนนสามเสนถล่มจนกลายเป็นหลุมยักษ์สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ล่าสุดผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า พร้อมกับประกาศกำหนดการที่ชัดเจน โดยยืนยันว่าภายในวันที่ 8 ตุลาคมนี้จะสามารถคืนพื้นผิวการจราจร ให้ประชาชนได้อย่างแน่นอนครับ แล้วตอนนี้เขาทำอะไรกันไปบ้าง ความคืบหน้าสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการเทคอนกรีตเพื่ออุดรอยรั่ว และสร้างเสถียรภาพให้กับอุโมงค์ครับ โดยล่าสุดได้มีการเทคอนกรีตลงไปในหลุมแล้วรวมกว่า 1,105 คิวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการดำเนินการที่รวดเร็วและเป็นไปตามแผน และคาดว่าจะเทคอนกรีตทั้งหมดแล้วเสร็จภายในวันที่ 28 กันยายนนี้ครับ และที่สำคัญคือตอนนี้สถานการณ์เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นแล้วครับ มีการยืนยันว่าดินและน้ำได้หยุดการไหลเข้าไปในตัวสถานีและอุโมงค์แล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าการทรุดตัวเพิ่มเติมจะไม่เกิดขึ้นอีก หรือเกิดขึ้นในวงจำกัดมากๆนะครับ ทีนี้มาดูแผนขั้นต่อไปกันครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่งในการเสริมความมั่นคง โดยเฉพาะกับอาคารสน.สามเสนที่กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย โดยวิศวกรจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า shotcrete ครับ เทคนิค shotcrete ก็คือการใช้คอนกรีตแบบสเปรย์ ฉีดพ่นเข้าไปบริเวณใต้ฐานของอาคารสน.สามเสนเพื่อเสริมความแข็งแรงของดิน และป้องกันไม่ให้เกิดการสไลด์ตัวเพิ่ม เป็นการสร้างเกราะคอนกรีตขึ้นมาค้ำยันตัวอาคารเอาไว้ ซึ่งจะทำในระหว่างที่รอให้คอนกรีตในหลุมเซ็ตตัวนะครับ และหลังจากที่ทุกอย่างมั่นคงแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการถมครับ โดยจะเริ่มจากการดันทรายผสมซีเมนต์เข้าไปก่อน เพื่อสร้างชั้นฐานที่แข็งแรง ตามด้วยหินคลุก และสุดท้ายคือการถมดินและทรายอัดแน่นในส่วนที่เหลืออีกประมาณ 7 เมตร จนถึงระดับผิวถนน ก่อนที่จะทำการลาดยาง และคืนพื้นผิวจราจรให้เราได้ใช้กันครับ แต่มันก็ยังมีประเด็นที่น่ากังวลและยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนครับ นั่นคือชะตากรรมของอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสน หลายฝ่ายกังวลว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องรื้อถอนทิ้งหรือไม่ ในประเด็นนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ครับ โดยระบุว่ากำลังอยู่ในระหว่างการวิเคราะห์โครงสร้างอย่างละเอียด แต่ผลการตรวจวัดล่าสุดพบว่าตัวอาคารมีการเคลื่อนตัวเล็กน้อย ซึ่งยังไม่ถือว่ามีนัยสำคัญ ดังนั้นแผนในตอนนี้คือการเสริมความมั่นคงของตัวอาคารไปก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการพังถล่ม ส่วนจะรื้อหรือไม่คงต้องรอผลการประเมินอีกครั้ง และอีกหนึ่งความท้าทายที่ต้องตัดสินใจก็คือเรื่องของสาธารณูปโภคใต้ดินครับ ทั้งท่อประปาขนาดใหญ่ ท่อระบายน้ำและสายสื่อสารต่างๆ ที่ขาดไป จะต้องมีการหารือกันว่าจะซ่อมแซมและเชื่อมต่อให้เสร็จเรียบร้อยไปเลย ก่อนคืนถนนหรือไม่ เพราะถ้าไม่ทำก็อาจจะต้องกลับมาขุดเปิดถนนใหม่อีกครั้งในอนาคต ซึ่งก็จะสร้างความเดือดร้อนซ้ำซ้อน ดังนั้นนี่คือภาพรวมความคืบหน้าล่าสุดครับ ที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานอย่างหนักของทุกภาคส่วนเพื่อเร่งแก้ไขวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ซึ่งผู้ว่าชัชชาติเองก็ได้กล่าวขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่ลงพื้นที่มาตรวจงานและให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานหลายครั้ง สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันอย่างดี ระหว่างรัฐบาลและกทมครับ คุณรู้สึกอย่างไรกับแผนการซ่อมแซมในครั้งนี้ และคุณคิดว่าอาคารสน.สามเสนควรจะถูกรื้อถอนหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ